ที่ยังกินข้าวได้อยู่เนี่ย ค่าดอกกุหลาบใน TikTok
อ๋อที่เขาให้รางวัลเรามาเนอะ
ที่คนส่งรางวัลมาให้
ใช่คือคือมัน
เออ
ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆแต่ไม่เราก็ไม่ได้ดูหรอกว่าเราได้เยอะไม่เยอะแต่ทุกสิ้นวันอ่ะมันจะพอมี สองสามพัน บาท
ต้องบอกว่าชีวิตพลิกผันเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางด้านของเชนธนาหรือนายธนาตรัยฉัตรภูโชคอนันต์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท อมาโด้ กรุ๊ปจำกัดอดีตนักร้องชื่อดังอายุ สามสิบเจ็ด ปีตอนนี้กลายมาเป็นผู้ต้องหาความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงบริษัทไทยยินตันความเสียหายกว่า เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทเลยค่ะซึ่งตอนนี้เชนธนาก็ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งด้วยการทำทุกวิถีทางใช้หนี้ค่ะโดยเชนธนาได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทุกช่องทางออนไลน์ไลฟ์แบบทั้งวันทั้งคืนนะคะเพื่อหาเงินมาใช้หนี้และใช้จ่ายภายในครอบครัวโดยเชนธนายังได้เคยไปเปิดใจผ่านรายการแฉเอาไว้ว่าจากวันหนึ่งออกทีวีให้เห็นหน้า สามสิบห้า ครั้งเชนบอกเลยว่าก็ทุกช่องทางตอนที่เราขายสินค้าหลายอย่างปี หกสอง หกสาม มันก็สวยหรูตามที่เราวาดฝันแต่มาพลาดตอนปี หกสี่ ที่เป็นข่าวอมาโดนั้นดีมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ชีวิตก็ดีมาตลอดจนมาขายร้อยล้านตอนปี ห้าเก้า ปี หกศูนย์ เริ่ม สองร้อย ล้านปี หกหนึ่ง หกสอง เริ่ม เจ็ดร้อย ล้านต่อปีเริ่มจับเงิน สิบถึงยี่สิบ ล้านสินสอดขอภรรยาแต่งงานปี หกสาม ก็ยังสวยหรูอยู่ปี หกสาม ที่สุดแล้วก็ปิดยอดขายไปกว่า สองพัน กว่าล้านหักอะไรหักค่าเสื่อมเหลือกำไร แปดสิบเก้า ล้านซึ่งจุดพลาดเนี่ยไปเซ็นซื้อทั้งปีซื้อสัมปทานช่องทำสื่อเพื่อทำเป้าการขายมดดำบอกว่าซื้อช่องละร้อยล้านกี่ช่องทางด้านเชนบอกว่าหลักๆก็มีสี่ช่องมดดำก็ถามต่อว่าปีหนึ่งจ่ายช่องละร้อยล้านสี่ช่องเชนธนาบอกว่าถูกต้องแต่ตอนนั้นหวือหวามีพี่สรยุทธ์มาเรตติ้งก็สวิงไปหมดพอเราเซ็นช่องบางช่องไปร้อยล้านสองร้อยล้านเขาเปลี่ยนเส้นเราไปอยู่เส้นอื่นเป็นแบบนั้น สองถึงสาม ช่องผมก็ยังใจสู้ก่อนจะมาโดนข่าวปีที่แล้วคนน้อยก็จะสู้คืนทุนให้ได้ขายเพิ่มกำไรน้อยขายมากให้ขาดทุนน้อยที่สุดมาพลุแตกปีที่แล้วเป็นข่าวเลยพังเละ ซึ่งโซเชียลค่ะยังแชร์คลิปบางช่วงนะคะที่เชนได้เล่าให้ฟังว่าเวลาที่ตนเองเนี่ยไลฟ์ขายของในช่องทาง TikTok ก็จะมีคนมาส่งกุหลาบให้และกุหลาบเหล่านั้นก็เป็นเงินให้ตนเองเอามาใช้จ่ายในครอบครัวเช่นซื้อข้าวซื้อแก๊สแล้วที่ตนเองยังกินข้าวได้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะมีค่าดอกกุหลาบใน TikTok และเราก็มาบอกว่าพี่เลี้ยงเนี่ยโทรมามีอยู่วันหนึ่งบอกว่าแก๊สเนี่ยหมดหมดแล้วนะ ลูกเราสามคนเนี่ยต้องกินไข่ทอดเพราะก็ไม่อยากให้เขาขาดสารอาหารเราก็เลยยืมเงินคนนู้นคนนี้ก็ไม่รู้จะไปยืมเงินใครแล้วพอไปเปิดดูใน TikTok ค่าดอกไม้หรือว่าค่าดอกกุหลาบได้มาเจ็ดร้อยบาทจึงถอนออกมาเติมแก๊ส
ยังกินข้าวได้อยู่เนี่ย ค่าดอกกุหลาบใน TikTok
อ๋อที่เขาให้รางวัลเรามาเนอะ
หรอที่คนส่งรางวัลมาให้
ใช่คือคือมัน ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆแต่ไม่เราก็ไม่ได้ดูหรอกว่าเราได้เยอะไม่เยอะแต่ทุกสิ้นวันอ่ะมันจะพอมี สองสามพัน บาทค่าดอกไม้แม่งได้เจ็ดร้อยว่ะ เลยถอนออกมาเติมแก๊ส
อืม เติมแก๊ส
ล่าสุดค่ะทางด้านของใหม่สุคนธวานะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของหนุ่มเชน พร้อมข้อความสุดซึ้งผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวว่า สวยและสู้มาก ตั้งใจจะพิมพ์มาหลายวันแล้ว แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ว่าง เพราะยุ่งในเรื่องของการบริหารงานตนเองสุดๆ สิ่งที่อยากแชร์ไม่ว่าอะไร สิ่งที่เชนเนี่ยพลาดสุดๆก็คือเรื่องของส่วนตัวของเขา ตนเองก็จะไม่ขอมายุ่ง แต่ถ้าจะมองเนี่ยก็อยากจะมองให้เป็นครูก็สามารถที่จะมองได้ แต่ในวันนี้อยากสนับสนุนและให้กำลังใจพี่เชน ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วใหม่จำไม่ลืม วันที่ใหม่ท้องสิวขึ้นหน้าพังหุ่นเจ๊งไม่สวย ดูไม่มีความเป็นใหม่สุคนธวา ไม่มีคนจ้างงาน เพราะด้วยสภาพกาย สภาพภายนอกที่ดูแล้วไม่น่าเจริญตาสักเท่าไหร่ แต่ใครจะรู้ล่ะว่าตอนนั้นฉันกำลังท้องลูกชายคนแรกอยู่ แต่ตอนนั้นยังต้องเก็บเป็นความลับ เพราะถือเคล็ดคนท้อง ต้องบอกว่าตอนนั้นตนเองก็งานหายเงินหดโดนยกเลิกงานค่ะช่วงนั้น พูดง่ายๆคือไม่มีคนจ้าง ไม่มีเงิน ไม่มีรายรับ แต่ยังคงมีรายจ่ายเท่าเดิม มีแต่คนปิดโอกาส แต่พี่เชนคือคนเดียวที่ให้โอกาสใหม่ได้มีงานทำ มีเงินเข้ามาในชีวิต ช่วงนั้นรู้สึกแย่และเสียคุณค่าในตัวเองสุดๆ บวกขาดความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองมากๆ เงินสักบาทในตอนนั้นหาเข้าบ้านไม่ได้เลย มันเครียดมากๆแต่พี่เชนเห็นคุณค่าในตัวเรา และให้เราทำงานเพื่อได้เงินมาจ่ายค่ารถ ค่าบ้าน ค่าพ่อแม่ เป็นการจ้างงาน สิบ ครั้งที่ทำให้เราได้หายใจได้คล่องขึ้นมากๆ มันเป็น สิบ ครั้งที่เราจำจนตาย จำไม่ลืม จำได้เลยมีโอกาสคุยกับพี่เชนในตอนนั้นไม่กี่คำ พี่เชนก็เลือกที่จะให้โอกาสเรา และเชื่อมั่นว่าเราทำได้ดี ทั้งๆที่สภาพคนท้องไม่ได้น่าดูเท่าไหร่ วันนี้เราดีขึ้นแล้ว หายใจโล่งขึ้นแล้วแต่ตอนนี้พี่เชนเขากำลังเจอปัญหาอยู่ แต่อย่างน้อยๆในตอนนี้ก็อยากจะให้กำลังใจพี่เชนขณะไลฟ์ทั้งคอมเมนต์และซื้อของที่พี่เชนขาย วันนั้นครีมหนึ่งขวดที่อุดหนุนพี่เชนไปมันไม่ได้แพง และสามารถทำให้พี่เชนหมดหนี้ได้หรอก แต่อย่างน้อยๆใหม่ไม่ติดใจอะไรแล้วที่วันนี้ได้ตอบแทนบุญคุณพี่เชน ในการที่พี่เชนได้เคยจ่ายเงินค่าจ้างให้ใหม่ในก้อนใหญ่ในวันนั้นหนึ่งขวดที่ใหม่อุดหนุนนี้ ใหม่ถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้พี่เชนทางอ้อมนะคะ วันนี้ถ้าพี่สู้กับสิ่งที่เจอได้ วันหน้าจะมีวันที่สวยงามและชัยชนะสำหรับพี่อย่างแน่นอนค่ะ